สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชชานนท์ทวีทรัพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องออเดย์วันนี้ผมจะมาอ่านข้อความภาษาไทยกันนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คุณพ่อของฉันชอบดูรายการข่าวทางโทรทัศน์เป็นประจำ โดย จึงทำให้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดโรคระบาด เป็นที่เป็นเหตุให้ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายจำนวนมาก คุณหมอประกาศแจ้งเตือนประชาชนทุกกลุ่มทุกอาชีพ เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของร่างกายและสิ่งของและของใช้ ก่อนรับประทานอาหาร หยิบจับขนม น้ำดื่มทุกครั้งจะต้องทำให้มือสะอาดด้วยสบู่หรือครีมล้างมือ โดยไม่ใช้สิ่งของต่างๆร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาด อีกทั้งไม่ควรคลุกคลีอยู่ใกล้ชิดกับคนไข้ เพราะอาจติดโรคจากพวกเขาเหล่านั้นได้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย